มอยเสส ไกเซโดมีเกมประเดิมสนามกับเชลซีที่เรียกว่าเป็นฝันร้ายเลยนะครับ เมื่อคืนนี้ในเกมกับเวสต์แฮมนะฮะ โดยถูกส่งลงสนามมาเป็นสำรองเลยครับ แล้วก็ก่อความผิดพลาด มีส่วนกับประตูที่เชลซีเสียไปในลูกที่ สาม นั่นเองนะครับ ก็โดยรวมแล้วนะครับมอยเสส ไกเซโดเนี่ยอยู่ในสนาม สามสิบเจ็ด นาทีนะครับ โดยที่ช่วงเวลาดังกล่าวนะครับมิดฟิลด์ชาวเอกวาดอร์นะฮะเสียการครอบครองบอลไปถึง แปด ครั้งด้วยกันนะครับเอ่อเสียฟาวล์สองครั้งนะฮะก่อความผิดพลาดจนนำมาซึ่งการสับไกลของฝั่งตรงข้าม หนึ่ง ครั้ง และเป็นคนที่ทำเสียจุดโทษ เป็นประตูที่ สาม ของเวสต์แฮมนั่นเองนะครับก็เอ่อในเกมนี้เนี่ยโอ้โห ต้องบอกว่าไกเซโดโดนเละเหมือนกันนะครับ ในโซเชียลมีเดียนี่โดนเอาไปล้อกันสนุกสนานเลยละครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเขาเป็นนักเตะที่ย้ายมาอยู่กับเชลซีด้วยสนนราคาที่เป็นสถิติเกาะอังกฤษเลยนะครับ หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านปอนด์นะฮะ ไม่ใช่แค่เป็นสถิติของสโมสรเชลซีนะ แต่เป็นสถิติแพงที่สุดในเกาะอังกฤษนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่จะถูกนำมาบูชายันกลางโซเชียลหลังก่อความผิดพลาดแบบนี้มันย่อมเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วครับ และยิ่งมาเป็นการย้ายมาอยู่กับเชลซีด้วยการที่ว่าพวกเขาเนี่ยไปปาดลิเวอร์พูลมานะครับ ยังไงก็โดนครับ ยังไงก็เละครับ แล้วมันก็เลยทำให้ผมเออพอได้เห็นชะตากรรมของไกเซโดเนี่ยนะฮะ มันก็เลยทำให้ผมนึกถึงเรื่องราวของเมสันเมาท์ขึ้นมาแหละครับ เพราะว่าก็ชะตากรรมมันก็คล้ายๆกันนะ เพราะเขาเป็นกองกลางเหมือนกันนะครับ ย้ายทีมมาด้วยสนนราคาที่ค่อนข้างแพงเหมือนกัน ถึงแม้ว่าไกเซโดจะแพงกว่าเมสันเมาท์เป็นเท่าตัวเลยก็แล้วแต่นะครับเเขาย้ายมาด้วยราคาที่แพงเล่นให้กับทีมใหญ่แบบนี้นะครับ มันย่อมอาถูกจับตามองเป็นธรรมดาอยู่แล้ว ทีมใหญ่ทั้งเชลซีและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสองทีมนี้ มันเป็นทีมที่แฟนบอลเยอะนะครับ แล้วก็คนที่เกลียดก็เยอะเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อก่อความผิดพลาดแบบนี้นะครับ ย่อมจะมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในทางลบเนี่ยค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับ และยิ่งไกเซโดมันเข้าตาขนาดนี้นะฮะก็แน่นอนครับ ป่านนี้ไม่รู้จะเข้าโซเชียลได้หรือยังเหมือนกันนะครับ เพราะเขาก็โดน เล่นงานไปเยอะนะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับ ผมก็ยังพูดเหมือนเดิมนะครับว่าการลงสนามของไกเซโดใน สามสิบเจ็ด นาทีนี้รวมถึงผลงานของเมสันเมาท์ใน สอง เกมแรกกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยนะครับ ยังไม่สามารถตีตกให้ทั้งสองคนเนี่ยถูกมองว่าเป็นดีลที่ล้มเหลวได้นะครับ ยังมีเวลาอีกพอสมควรให้พวกเขาเนี่ยได้พิสูจน์ตัวเองได้ปรับตัวกับทีมใหม่นะครับ โอ้โหพรีเมียร์ลีกเล่นกัน สามสิบแปด นัดครับ เพิ่งจะผ่านไปแค่ สอง เกมเอง อย่าเพิ่งไปมองว่าพวกเขาเนี่ยล้มเหลวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้แฟนบอลทั้งสองทีมนะครับให้โอกาสทั้งไกเซโดแล้วก็เมสันเมาท์ในการปรับตัวอีกนิดนึงเลยครับ ไม่แน่เหมือนกันนะฮะ เมื่อฤดูกาลนี้จบลงเนี่ยทั้งสองคนอาจจะเป็นนักเตะที่โดดเด่นที่สุดของสโมสรของคุณก็ได้ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรครับ ลงความเห็นมาได้เลยนะครับ